เมื่อคุณอยากได้เป้าหมายและผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่อะคุณต้องลงทุน คุณต้องจ่ายคำว่าจ่ายและลงทุนเนี่ยไม่ใช่แค่จ่ายเงินนะ จ่ายเวลาให้เวลากับมันจริงๆ สนใจกับมันจริงๆ ตั้งใจกับมันจริงๆ คือคิดคือทุ่มเทเวลาอย่างคุณมาฟังไลฟ์ครูเนี่ยก็คือให้เวลานะคะ ให้เวลาศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ ทุ่มเทตั้งใจจริงๆอะค่ะ ต้องลงทุนต้องจ่ายนะ เห็นแจ็คหม่าเจ้าของคนที่สร้างบริษัทอาลีบาบา คือขายของออนไลน์เหมือน Shopee เหมือน Lazada บ้านเราอะค่ะ ที่จีนอะจีนตลาดใหญ่แล้วคนก็เยอะมากใช่ไหมอะ
If you want to be successful, you have to pay the price. Alibaba, 18 years to today's size. Yeah, we are lucky, but we work much harder than most of the people. We never sleep well and sound in the evening. I traveled last year 867 hours a year in the plane. In the plane. I'm working hard. My team working very hard. 18 years, we work like a normal company, 70 years. Day and night. Nothing is free. Nothing is easy.
You have to pay คุณต้องจ่ายอะจ่ายความทุ่มเท จ่ายเวลา จ่ายความใส่ใจ จ่ายความสนใจจริงๆ อะไรเงี้ยนะคะ แบบนั้น
หรือใครที่กำลังเจอปัญหากำลังเจออุปสรรคหรือเรื่องท้าทายอยู่นะคะ ก็ให้เข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ขอให้พยายามแล้วก็ทำต่อไป ครูเอาใจช่วยนะคะ